ไพ่ต้องการสื่อสารอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะ กดติดตามกด Subscribe และแชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กอบกันด้วยนะคะ ไพ่ Lover นะคะ รู้สึกว่าเร็วๆนี้นะคะ หวานใจของคุณคนรักของคุณนะ น่าจะกำลัง คิดเตรียมการหรือกำลังวางแผนการที่จะ บอกบางสิ่งบางอย่างกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขอคุณแต่งงาน ขอความรักจากคุณ นะคะ หรือแสดงความรู้สึกคำพูด การกระทำใดๆก็ตามที่มันเป็นความรักที่สวยงามนะคะ การแสดงออกการสื่อสารออกมา ไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาทางใจอะไรประมาณนี้ นะคะ บางคนมีเกณฑ์นะที่คนรักของคุณอาจจะทำเซอร์ไพรส์คุณ โดยการขอคุณแต่งงานก็ได้ ในกรณีถ้าเกิดคุณมีคนรักอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณยังไม่มีแฟนยังไม่มีคนรัก ก็แสดงว่าคุณกำลังจะได้เจอกับความรักที่สวยงามในเร็วๆนี้ นะคะ ไพ่6ไม้เท้า นะคะ ใครที่คุณมีความรักอยู่นะ มีโอกาสที่ความรักของคุณน่ะ จะมีความสุขนะคะ มีความน่าชื่นตาบานกำลังจะได้รับข่าวดีบางอย่างจากแฟนของคุณจากคนรักของคุณ นะคะ ในเรื่องของความสำเร็จนะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาอาจจะพัฒนากันไปถึงขั้นการแบบ ลงหลักลงเอยลงหลักปักฐานอยู่ครองคู่ครองรัก นะคะ แต่มันเป็นเรื่องราวการเซอร์ไพรส์อ่ะ เขาอาจจะแบบ จัดงานนะคะ เพื่อที่จะขอคุณแต่งงานก็ได้ หรืออาจจะทำเซอร์ไพรส์คุณ เพื่อที่จะขอคุณแต่งงานหรือมอบของบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณก็ได้ นะคะ โดยเฉพาะบางคนถ้าเกิดคุณกับคนรักของคุณมีปัญหากันอยู่ในตอนนี้ มีเกณฑ์สูงมากๆที่คนรักของคุณที่มีประเด็นกันอยู่ จะกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีหรือกลับมาเซอร์ไพรส์คุณ นะคะ ไนท์ถือถ้วยเนี่ยมีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาแบบ มาง้อมาตามมาตื้อนะคะ มาขอโอกาสขออภัยหรือคนที่คุณกำลังรอคอยเขาอยู่ในกรณีถ้าเกิดคุณกับคนคนนั้นไกลกันห่างกัน มีเกณฑ์ที่เขาจะมาหาคุณนะ ใครที่คุณรอความรักทางไกลหรือตอนนี้คุณกับเขาถ้า แยกทางกันอยู่ หรือแม้แต่กระทั่งบางคนเว้นช่องว่างระหว่างกันและกันอยู่นะ ในตอนนี้อ่ะ มีเกณฑ์ค่ะนะคะ คนที่คุณรอคอยกำลังจะเดินทางมาหาคุณ หรือกำลังจะมาขอความรักจากคุณนะคะ ไพ่ชาริออตเห็นไหม บางคนอยู่ไกลกันคนละประเทศเลยนะ อยู่ไกลกันคนละประเทศ คนละจังหวัด คนละอำเภอ คนละภูมิภาค นะ หรือรอคอยการมาพบมาเจอกันก็ตามแต่นะ เขากำลังจะเดินทางมาหาคุณ นะคะ เขาอาจจะซื้อตั๋วเครื่องบินมาแบบเร่งด่วนเลยก็ได้ในเร็วนี้ คุณมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกัน คุณมีโอกาสที่ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณเดินทางไปหาเขา หรือเขาเดินทางมาหาคุณก็ตามนะคะ แต่คิดว่ามันเป็นเรื่องราวที่เซอร์ไพรส์คุณอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าบางคนคือมีประเด็นกันนะคะ และบางพลังงานคุณอาจจะได้รับการเซอร์ไพรส์ใหญ่ เพราะคนคนนี้มีเกณฑ์ที่เขาจะซื้อบ้านให้คุณ ปลูกบ้านให้คุณ หรือซื้อที่ดินปลูกบ้านให้คุณก็ได้นะคะ รวมไปถึงการที่เขากับคุณอาจจะมีโอกาสได้แต่งงานกันก็ได้นะ เพราะไพ่การแต่งงานขึ้นนะคะ 3 ใบเลยนะ มีเกณฑ์นะคะที่คุณกับเขาจะได้ใช้ชีวิตร่วมกัน หรือมีเกณฑ์ที่คุณกับเขาอาจจะได้เดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศก็ตามแต่ หรือการพากันเข้าไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะ ก๊อฟรู้สึกว่าคุณกำลังจะได้ทรัพย์สมบัติจากคนรักของคุณหรือแฟนคุณ หรือกำลังจะได้สินสอดทองมั่นนะคะ หรือได้ของมีค่าของมีมูลค่า การได้รับเงินทองนะคะ ของถูกใจอะ แต่มีมูลค่ามากๆเลยอะ เป็นเงินก้อนใหญ่ได้ด้วย คิดว่าเขาน่าจะเซอร์ไพรส์คุณนะคะ 8 ถ้วยนะ บางคนถ้าคุณกับคนรักคุณมีปัญหากันระหองระแหงใจกัน หรือเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว มีเกณฑ์ที่คนคนนี้จะกลับมาง้อคุณโดยการซื้อนู่นซื้อนี่ ซื้อบ้านซื้อรถนะ บางคนได้รถด้วยนะ Chariot บางคนได้รถป้ายแดง บางคนได้บ้านได้รถเลยนะคะ หรือบางคนได้สินสอดทองมั่นนะ ได้ของมีค่าเพชรนิลจินดา เงินทองมากมายอะนะคะ มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับเอามาให้คุณนะคะ คนที่มีประเด็นกับคุณ คนที่มีปัญหากับคุณ เขาจะกลับมาง้อคุณ กลับมาขอโทษคุณ ขอโอกาส ขออภัยจากคุณด้วยนะคะ ไพ่7ไม้เท้านะคะ ส่วนคนที่บล็อกกันอยู่ คนที่ไม่ได้คุยกัน หรือคนที่กำลังปิดกั้น อยู่ในที่ของตัวเอง อยู่ในสเปซของตัวเอง มีเกณฑ์ที่คนคนนี้กับคุณจะมีการเปิดใจหันหน้าคุยกันปรับความเข้าใจกันนะคะ หรือจะมีการปลดบล็อกกัน แล้วก็เหมือนกับกลับมารักกันดังเดิม กลับมามีความสุขกันดังเดิมประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวความรักของคุณนะ ส่วนใครที่คุณเป็นโสด ดวงชะตาคุณมีเกณฑ์เจอคนรักนะคะ แต่ต้องค่อยๆดูค่อยๆพิจารณานะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่คนรักจะเป็นสายเปย์ด้วย แต่ก็ระวังมีปัญหาระหองระแหงใจกันนะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้มีปัญหานะคะ แต่ส่วนคนที่มีประเด็นกันอยู่ มีปัญหากันอยู่ จะมีโอกาสกลับมารักใคร่กลมเกลียวสามัคคีปองดอง ไปจนถึงขั้นแต่งการแต่งงานอยู่ออกเหย้าออกเรือนมีลูกมีเต้าด้วยกันเลยล่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของคุณนะ น้อมรับคำทำนายกันไปโชคดีค่ะ